สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ มาดูกันหัวข้อนี้คือข้อความจากจิตวิญญาณของคุณนะคะ ไม่มีระยะเวลาเอาเดี๋ยวนี้เลย ปัจจุบันนี้เลยนะคะ มาดูกันว่าจิตวิญญาณส่วนลึกของคุณ เขาอยากจะสื่อหรืออยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ มาดูกันนะ ขอพลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันเลยนะ มาดูกันนะคะ บางคนก็เข้าไม่ถึงจิตวิญญาณของตัวเองนะ ลองมาตั้งจิตอธิษฐานดูหรือว่า ทำสมาธิสักครู่ก่อนได้นะ ก่อนที่จะเปิดฟังคลิปนะคะ ตั้งเขาเรียกอะไรนะ ทำสมาธิอะนะคะ แล้วก็สื่อถึงจิตวิญญาณเบื้องลึกในจิตในใจของตัวคุณเองนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะสื่อบอกหรือแนะนำแนวทางอะไรให้กับคุณไหม อะไรแบบเนี้ยนะคะ มาดูกันนะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ข้อความจากจิตวิญญาณของคุณคืออะไรนะ มาดูกัน โอ้โห ใบแรกคือไหลมาเทมานะคะ แล้วก็รุมเร้า แล้วก็ หลับไม่ลง แล้วก็อะไร อ่อนนอกแข็งในนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุ โอ้โห โอเค นะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน แม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า ในเรื่องของการเงินน่ะดีนะ ในเรื่องของการเงินเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของรายได้เข้ามามากขึ้น อาจจะมาหลายทาง อาจจะมาทางเดิมก็ได้แต่ว่าไหลมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆได้เรื่อยๆ แล้วพลังงานของความสุขมาด้วย แต่สิ่งที่คุณควรต้องระมัดระวังคือเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ นะคะ เนี่ยบางคนนอนไม่ค่อยหลับเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนนอนไม่ค่อยหลับ บางคนเจ็บป่วย บางคนต้องรักษาพยาบาล หรือเกิดอุบัติเหตุ เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่กระทันหันก็ได้ แต่ถามว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ ต่อให้เกิดเหตุการณ์กระทันหัน แต่คุณมีสติมากเลยนะคะ คุณมีสติมาก คุณมีในเรื่องของความตั้งมั่นในจิตในใจมาก อันนี้แม่หมอไม่ห่วงอะไรนะคะแต่อุบัติเหตุมันเกิดได้ เพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ อันนี้ก็คือจิตวิญญาณเขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วย เพราะฉะนั้นจะทานอาหารหรือจะทำอะไรเนี่ย ต้องระวังการป่วยหรือระวังการแพ้อากาศด้วย หรือเราไปในที่ต่างที่ต่างถิ่นต้อง ดูแลตัวเองให้มากๆเลยทีเดียวนะคะ เสริมสร้างภูมิร่างกายให้แข็งแรง แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของการเงินในเรื่องของความสุขหรือการใช้ชีวิตภายนอกแม่หมอมองว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนค่อนข้างดีระวังเรื่องการป่วยง่ายแค่นั้นเอง บางคนอาจจะป่วยไม่หนักแต่ป่วยบ่อย เข้าใจเนาะ บางคนป่วยไม่หนักแต่ป่วยบ่อย บางคนอาจจะเป็นความคิดมากบางอย่างก็ได้ที่แบบอาจจะทำให้นอนไม่หลับหรือกังวลใจอะไรนอนไม่หลับเนี่ยเป็นแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักหนาสักเท่าไหร่นะคะ มาดูกันต่อนะ จิตวิญญาณของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนต้องการที่จะบอกอะไรคุณอีกนะคะ มาดูกันนะ แต่ใบแรกขึ้นมาสวยงามจริงๆนะคะยั่วยวน ผู้เป็นพ่อ นักเก็งกำไร จินตนาการ แล้วก็สับสนโอเคละนะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนน่าจะมีปัญหาทางความคิดอะไรบางอย่าง นะคะ มันเป็นความสับสนทางความคิดนะคะมันเป็นการสับสนทางความคิดเพราะฉะนั้นทำสมาธิบ้างก็ดีนะทำสมาธิบ้างก็ดีหรืออีกมุมหนึ่งมันเป็นความฟุ้งซ่านไหมคุณอาจจะคิดอะไรเยอะไปหน่อยไหมแบบนี้มันเป็นไปได้นะคะแล้วระวังเรื่องของความคิดด้วยบางครั้งมันเป็นจินตนาการด้านสิ่งที่ไม่ดีอะนะเมถุนต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดในช่วงนี้หน่อยนะจิตวิญญาณเขาอยากจะสื่อบอกกับคุณว่า ในเรื่องของความคิดแต่บางครั้งสิ่งที่เราคิดไม่ดีมันเป็นการที่เราดึงดูดพลังงานลบเข้ามานะความคิดนี่เป็นตัวสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้เกิดภพเกิดชาติแบบนี้เพราะฉะนั้นคิดไม่ดีเราก็ไปเกิดภพเกิดชาติไม่ดีมันเป็นลักษณะนั้นนะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของความคิดให้มากนะบางครั้งมันทำให้กลายเป็นความกังวลกลายเป็นความสับสนกลายเป็น ความเพ้อฝันหรืออะไรก็ได้ที่มัน ไม่มีตัวตนนะมันเป็นแบบนี้ต้องระวังตรงนี้ด้วยบางคนเป็นลักษณะนั้นนะความเพ้อฝันแบบไม่มีตัวตนอะไรแบบนี้คือเพ้อฝันหรือคิดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อะบางครั้งเป็นแบบนั้นซึ่งแม่หมออยากจะบอกว่ามันเสียเวลาในเรื่องของการทำงานทำการ คิดให้น้อยลงนะแล้วทำให้มันมากขึ้นมันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของ การยั่วยวนเหรอมันจะมีระวังเรื่องของการถูกยั่วยวนให้หลงผิดด้วยนะคะ นะซึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือได้หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะที่เข้ามา ยั่วยวนเราแล้วทำให้เราหลงผิดนะแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ก็คือเหมือนเขาเตือนนะคะบางคนเนี่ย ถูกยั่วยวนด้วยการเอาเงินเอาผลอะไรได้เอาผลประโยชน์มาล่อแบบนี้นะ เหมือนกับชักชวนให้ลงทุนอะไรบางอย่างลงทุนสิอย่างยกตัวอย่างนะลงทุนเล่นหุ้นตัวนี้สิเดี๋ยวหุ้นตัวนี้มันจะขึ้นนะมีข่าวอินไซต์นะโน่นนี่นั่น นะถูกยั่วยวนสารพัด อันนี้แบบนี้ก็เป็นไปได้จุดนี้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนต้องระมัดระวังนิดนึง นะคะ ต้องระวังนิดนึงระวังพ่อป่วย ระวังพ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ด้วยนะคะระวังเนี่ยหรือไม่ก็เป็นลูกของเราก็สามารถเป็นไปได้นะเป็นได้ทั้งลูกเป็นได้ทั้งพ่อเรานะอาจจะมี การเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะสามารถเป็นไปได้นะคะ แต่ถามว่าการลงทุนดีไหมเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินได้กำไรได้ผลตอบแทนดีนะชาวเมถุนนะคะแต่ที่บอกว่ามันจะมีการยั่วยวนคือบางครั้งเราต้องใช้สตินะคะเราต้องใช้สติหรือว่าเราต้องมีข้อมูลด้วยนะเราอย่าเชื่อเขาโดยทีเดียวแต่ถ้าเรามีข้อมูล ในการลงทุนมั่นใจแล้วก็ลงทุนได้ไม่มีปัญหาเป็นแบบนั้น แต่อย่าเชื่อคำชักชวนแบบ 100% นะ มาดูกันต่อนะคะ จิตวิญญาณนะคะ อยากสื่ออยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ ชาวเมถุนมาดูกัน คว้าชัย สิงสถิต เสน่ห์สองเท่า โอ้โห ผู้เป็นแม่นะคะ แล้วก็ ลูกรักพระแม่ โอเค ชาวเมถุนนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์มาก เสน่ห์กำลังเฟื่องฟู เสน่ห์กำลังจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นการเพิ่มคะแนน เพิ่มอัตราของเสน่ห์ <laughs> ที่มันมากขึ้นเนอะ ช่วงนี้เหมือนกับว่าไปไหนมาไหนเนี่ยจะดูแพรวๆสักหน่อยนะคะ จะดูแพรวๆแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการประสบความสำเร็จได้ง่ายง่ายขึ้นแม่หมอจะบอกเลยว่าคนที่มีเสน่ห์จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จง่ายกว่าคนที่ไม่มีเสน่ห์นะคะ เพราะคนที่มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็มีใจเอ็นเอียงหาคุณแหละ มันเป็นประมาณนั้นนะ บางทีเข้าประกวดอะไรเนี่ยจะถูกตัดสินอะไรแบบนี้นะ เขาก็จะมีใจเอ็นเอียงเข้าไปหาคุณก่อนเลยเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นนะของคนมีเสน่ห์ ค้าขายก็เหมือนกันนะคะ เขาก็อยากจะอุดหนุนกับคุณ อยากจะคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ คนอื่นเขาอาจจะขายของถูกมากกว่าคุณก็ได้ แต่เขาอยากคุยกับคุณนะอยากเป็นลูกค้าคุณนะอันเนี้ยมันเป็นพลังของเสน่ห์ที่มันดึงดูดเงิน ดึงดูดลูกค้า ดึงดูดความสำเร็จมานะคะ โอกาสที่จะได้ถ้วยได้รางวัล ได้ความสำเร็จมันมีอยู่เยอะมากมายเลย อีกมุมหนึ่งคุณมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แม่หมอจะบอกเลยว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยกระตุ้นเตือนใจคุณอยู่ เวลาที่คุณจะคิดอะไรที่ผิดหลงผิดทำผิด ท่านจะคอยกระตุ้นเตือนใจคุณอยู่ด้วยเหมือนกันนะชาวเมถุนนะคะ แต่ตัวเราเองเราก็ต้องระมัดระวังในจุดนั้นด้วยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมากระตุ้นนะเราต้องมีสติอะรู้ตัวว่าเอ้ยเรากำลังคิดไม่ดีแล้วนะ เรากำลังคิดในสิ่งที่ผิดแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ นะอีกอย่างหนึ่งจะเป็นคนที่ถูกรักนะคะ จะมีบางครั้งอาจจะแบบเป็นความรัก แบบแม่ลูกก็ได้รักแบบเอ็นดูก็ได้รักแบบผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเราแบบเนี้ยได้นะคะ แล้วก็ได้รับการเอ็นดูได้รับการเอาใจใส่ แบบนี้ แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของลูกเหรอ เป็นไปได้นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการมีบุตร มีลูก ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ เป็นลักษณะนั้น สิ่งที่จิตวิญญาณเขาอยากจะบอกชาวเมถุนเนี่ยนะ เขาอยากจะบอกเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะ มีเสน่ห์แล้วก็มีความสำเร็จเนี่ย สองอย่างเนี้ย ความเก่ง ความสำเร็จ เสน่ห์เนี่ย มันติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด มันติดตัวคุณมาตั้งนานแล้ว มันเป็นแบบนั้นนะมันอยู่คู่กับคุณมาตั้งนานแล้วอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเลยมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้ในช่วง3เดือนในช่วงปีหนึ่งแต่สิ่งที่จิตวิญญาณอยากจะบอกคือคุณมีมาตั้งแต่เกิดแล้ว นะคุณมีชัยชนะมาตั้งแต่เกิดคุณมีความสำเร็จแล้วก็มีอะไรนะเสน่ห์มาตั้งแต่เกิดแล้วแล้วบางคนรูปงามด้วยนะคะบางคนรูปงาม ต่อให้รูปไม่งามก็เป็นที่รักเข้าใจตรงนี้เนาะต่อให้รูปไม่งามก็เป็นที่รักนะชาวเมถุน มาดูกันต่อนะคะอีก5ใบสำหรับสำรับนี้มาดูกัน จิตวิญญาณของคุณจะบอกอะไรอีกนะคะ โอ้โหพลุแตก สัญชาตญาณนะคะ พังทลาย ภูมิปัญญา วางหมาก โอเคเอา <laughs> มาดูกัน นะคะ มีเกณฑ์ที่จะคว้าชัยชนะเราชื่อเสียงโด่งดังโด่งดังเหมือนพลุแตกเลยเหมือนชื่อไพ่นี่เลย นะคะคุณมีอะไรบางอย่างติดตัวมาจริงๆนะความดังด้วยความมีชื่อเสียงด้วยแต่ชาวเมถุนก็มีวิบากกรรมบางอย่างที่ติดตัวมานะคะซึ่งมันเหมือนกับว่าบางครั้งชีวิตเนี่ยเวลาขึ้นขึ้นสุดเวลาชีวิตลงลงสุดเวลาหมดหมดเลยอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ช่วงระยะเวลาไม่เกี่ยวเลยมันจะติดตัวคุณมา มันเป็นลักษณะนั้นนะคะที่มันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จิตวิญญาณของชาวเมถุนอยากจะบอกก็คือคุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตที่ประมาทได้เลยทั้งชีวิตนะคะตลอดชีวิตของคุณจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท นะสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองตลอดเพราะแม่หมอบอกแล้วว่าตัวคุณเองเนี่ยเวลาดังดังเป็นพลุแตกเวลาขึ้นขึ้นสุดขีดสุดประหลอดแตกไปเลยแต่เวลาพังทลายปุ๊บไม่เหลืออะไรแม้แต่ซาก นะชาวเมถุนสามารถเป็นแบบนั้นได้เวลาหมดคือหมดเลยแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น อย่าประมาทกับชีวิตแต่ยกเว้นชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่สร้างบุญกุศลมาตั้งแต่เด็ก ปล่อยปลาบ้างแหละใส่บาตรบ้างแหละสวดมนต์นั่งสมาธิตั้งแต่เด็กบ้างแหละตรงนี้มันจะทำให้ชีวิตของคุณ balance นะมันจะไม่ได้แบบหนักไปซะซ้ายสุดขวาสุดแต่ถ้าคุณแบบเขาเรียกอะไรนะสร้างบุญกุศลมาตลอดอะนะจุดเนี้ยมันจะเริ่มทำให้ชีวิตคุณสมดุลเวลาตกจะตกไม่สุดแต่เวลาดังดังสุดนะเพราะมันจะไปในด้านดีถูกไหมเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าชาวเมถุนไม่ได้สั่งสมบุญกุศลมาเลยสั่งสมแต่บาปอกุศลเวลาตกตกสุดเวลาขึ้นขึ้นไม่สุดมันจะสลับกันแบบนี้ได้ นะ เนี่ยชาวเมถุนจิตวิญญาณของคุณสิ่งที่จะบอกคือมันเป็นแบบนี้นะแล้วคุณจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะจะเรียกว่าธรรมชาติเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติเยอะนะ ธรรมชาติเยอะมากๆเนี่ยจะเป็นลักษณะนั้นไม่ค่อย จะปรุงแต่งอะไรให้กับตัวเองมากนักอ่ะเมถุนน่ะ มันเป็นแบบนั้น แล้วก็ มีความเก่ง มีความเก่ง มีความรู้ นะ แล้วก็ รู้จักในเรื่องของการเดินเกมเก่ง จริงๆแล้วตัวคุณเป็นแบบนั้นนะ รู้จักในเรื่องของการเดินเกมเก่ง มาตั้งแต่เด็ก เรียนรู้อะไรจะเรียนรู้ได้แตกฉาน เรียนรู้ได้ไว รู้ว่า จะใช้คำพูดยังไงดีอะสเต็ปไหนอะไรยังไงแบบเนี้ยคือคุณจะรู้ตรงจุดนั้นด้วย นะ มาดูกันต่อที่อีกหนึ่งสำรับนะ เดี๋ยวแม่หมอขอหดขึ้นไปก่อน เก็บขึ้นไปก่อน เดี๋ยวมาดูเก็บเลยดีกว่า นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมา ข้อความจากจิตวิญญาณของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ จิตวิญญาณของผู้คุณนะคะ อยากจะสื่ออยากจะบอกหรือจะแนะนำอะไรใดๆก็ตาม นะณช่วงนี้เวลานี้เลยนะคะ ไม่ต้องมีระยะเวลากี่เดือนกี่ปีเอาตอนนี้เลยนะคะ ช่วงนี้เลยนะว่าเขาอยากจะบอกอะไรนะคะมา หนุมาน กับนางเบญจกาย พระรามกับนางสีดานะความเป็นคู่มาสองเลย แล้วก็พระกฤษณะแล้วก็เทพพระอังคาร แล้วก็เทพธิดาแมงป่อง โอเคนะ สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นหนุมานกับนางเบญจกายเลยนะค่อนข้าง <coughs> แรงนิดนึงนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้คือมันเหมือนกับว่าในเรื่องของความรักไหมมักเจอความรักที่ ไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ หรือมันเป็นแบบนี้ จะเจอถ้าจะเจอคู่อาจจะเจอคนที่เจ้าชู้เข้ามาก็ได้ นะคะความรักมันมักเจอความรักที่รักง่ายหน่ายเร็วรักรักเลิกเลิกรักแบบใจเร็วด่วนได้หรือแม้แต่กระทั่งอารมณ์ในเรื่องของความรักค่อนข้างรุนแรงจะเจอคนแบบนี้ หรือความรักต้องเจอในเรื่องของการแข่งขันก็ได้เขาแข่งขันแย่งกันกับคุณก็ได้นะหรือคุณต้องไปแข่งขันแย่งเขามาแบบนี้ก็ได้นะ มันเป็นในลักษณะนั้นที่จะเจอนะคะหรือไม่ก็เจอความรักที่มันไม่สมหวัง นะความรักที่มัน เอาชนะต้องการเอาชนะกันน่ะมันมีแต่การเอาชนะกันแบบนี้บางครั้งก็ลุ่มหลงในเรื่องภายนอกเช่นรูปร่างหน้าตาหรือทรัพย์สินเงินทอง เนี่ยมันมุ่งเน้นในเรื่องของภายนอกอย่างเงี้ยมันเป็นความรักที่ฉาบฉวยมากกว่าความรักหรือความสัมพันธ์ที่แท้จริง มันมักจะเจอแบบนั้นนะ มักจะเจอความรักที่เป็นแบบนั้นแล้วชาวเมถุนเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าอ่อนไหวในเรื่องของความรักง่ายมากมักเชื่อง่ายแล้วก็ใจอ่อนแล้วก็เพ้อฝันเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก มันเป็นแบบนี้นะ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยระวังในเรื่องของการถูกหลอกลวงง่ายนั่นเองมันก็ จะนำพาไปซึ่งการถูกหลอกลวงง่าย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะคำพูดของคุณระวังจะสร้างศัตรูคำพูดของคุณระวังจะสร้างศึกอ่ะระวังจะสร้างศึกนะคะสร้าง เขาเรียกอะไรนะความบาดหมางสร้างความบาดหมางหรือการทะเลาะแบบนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงบางครั้งคำพูดมันอาจจะโพล่งไปหน่อยหรือว่าพูดแบบมีโทสะจริตอะแบบนี้หรือพูดจาดุดันนักเลงไม่กลัวใครแบบนี้นะต้องระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะเพราะว่ามันจะก่อให้เกิดในเรื่องของวิบากกรรมได้อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกแบบนี้ นะคะต้องใช้ความอดทนนะมันเหมือนกับว่า ในช่วงนี้จังหวะนี้เนี่ย คุณอาจจะต้องใช้กรรมอีกมุมนึงมันเป็นแบบนี้นะคุณอาจจะต้องใช้กรรมเก่าในเรื่องของคำพูดที่คุณเคยพูดไปเช่นคุณอาจจะเคยไปด่าคนอื่นเขาไว้คุณอาจจะเคยไปพูดแบบ โทสะจริตแรงๆใส่คนอื่นเขาไว้สาปแช่งหรือใดๆก็ตามนะ อีกมุมนึงนะมันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะต้องได้รับกรรมที่เกี่ยวกับคำพูดของคุณด้วยก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรารับกรรมเนี่ยคุณอาจจะไปเจอความรักที่หลอกลวงเข้าใจไหมเขาอาจจะใช้คำพูดหลอกลวงคุณแบบเนี้ย อันนี้เป็นเรื่องของกรรมนะเป็นเรื่องของกรรมที่จะส่งผลให้คุณเจอได้ในช่วงนี้เลยนะชาวเมถุนนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ไว้เลยว่าอ๋อเราได้ชดใช้กรรมนะคะก็ชดใช้ไปอ่ะมาดูกันต่อนะคะ มาดูต่อนะคะว่าข้อความจากจิตวิญญาณนะเขาจะบอกอะไรคุณอีกนะคะ พระแม่ธรณีพระแม่คงคานางเบญจกัลยาณีโอ้โหพระอินทร์นะคะแล้วก็พญาราชสีห์สุดยอดมากๆเลยนะคะช่วงนี้จะมีชื่อเสียงเด่นดังมากๆเลยแล้วก็มีอำนาจในตัวนะคะจะมีอำนาจในตัวมีชื่อเสียง มีความพลาวนะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะมีพระอินทร์ขึ้นมาน่ะนะคะไม่ใช่ธรรมดานะมีพระอินทร์ขึ้นมานะคะก็บ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์นะอำนาจบาดใหญ่เป็นลักษณะนี้ก็ได้ด้วยแล้วก็ความสำเร็จที่สูงสุด มันเป็นลักษณะนั้นนะคะเป็นความยิ่งใหญ่เป็นความสำเร็จที่สูงสุดเลย แล้วก็ ความมีเสน่ห์ที่เป็นจุดเด่นในแวดวงสังคมความเก่งกล้าสามารถต่างๆการประสบความสำเร็จและความสุขบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่คุณวางไว้แล้วก็จะเป็นที่ น่าเกรงขามน่าเกรงกลัวน่าเคารพนับถือ มันจะเป็นอย่างนั้นนะมันจะเป็นลักษณะของความ น่าเคารพนับถือ บางคนก็คือมีในเรื่องของฤทธิเดชอำนาจ นะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง <coughs> ช่วงนี้คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแล้วก็จะไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคหรือปัญหาสักเท่าไหร่หรอกพร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้าด้วยความเชื่อมั่น <coughs> ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความ มั่นใจนะตรงไปตรงมาใจใหญ่สักหน่อยในช่วงนี้นะมันเป็นลักษณะนี้ นะก็เรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆถึงแม้บางทีมันจะเป็นลักษณะที่ภายนอกแข็งแกร่งแต่ภายในเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ คือไม่ได้ดูห้าวหาญแต่เป็นลักษณะแต่ไม่ได้อ่อนแอนะเป็นลักษณะที่มีเมตตามองโลกในแง่ดีคือจิตใจดีนะชาวเมถุนนะคะ จะเบิกบานนะเบิกบานจิตใจดีมองโลกในแง่ดี แล้วก็บางคนศรัทธาศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของธรรมะเกี่ยวกับในเรื่องของศาสนาเกี่ยวกับในเรื่องของการทำบุญสุนทานแบบนี้เป็นต้น นะคะค่อนข้าง มีความบริสุทธิ์ มีปัญญาบริสุทธิ์มีความบริสุทธิ์ในกายในใจของตัวคุณเองอ่ะมันเป็นในลักษณะนั้นได้ด้วยนะคะโอ้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยเหมือนกันมีความหนักแน่นลงตัวซะทุกอย่างเลยนะชาวเมถุนนะในช่วงนี้นะคะมีทั้งแบบความอ่อนคือผสมผสานกันอย่างสวยงามนะทั้งความอ่อนไหวและความแข็งแกร่งความอ่อนไหวนี่ไม่ใช่อ่อนแบบอย่างนั้นนะมันเหมือนกับว่า จิตใจดีมีเมตตามากกว่าอ่อนโยน เป็นผู้ให้อย่างเงี้ยเป็นผู้ที่ช่วยเหลือชอบช่วยเหลือคนอื่นเห็นอกเห็นใจกับคนอื่น จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็แข็งแกร่ง มีอำนาจในคนคนเดียวกันผสมผสานกันน่ะมันไม่หมอไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงอ่ะมันเป็นลักษณะนี้เลยนะคะแล้วก็แข็งแกร่งมากๆคุณดูนะไพ่พระแม่ธรณีขึ้นมาเนาะ พระแม่ธรณีสีแผ่นดินเห็นไหมนะคะขึ้นมาก็บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ แข็งแกร่งเนี่ยทั้งด้านภายนอกและภายในเลยนะคะมันไม่ใช่ แข็งแกร่ง ทางด้านภายนอกอย่างเดียวมันเป็นความเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ในด้านจิตใจด้วยแข็งแกร่งมากๆต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันต่ออีก5ใบสุดท้ายมาดูกัน ไกรทองปราบชรวันโอ้โหพระแม่อุมาขึ้นเลย <laughs> พระทักษะพระเกศมงคลนะคะแล้วก็รจนากับสังทองอ่ะ มาระวังในเรื่องของการห้ำหั่นหน่อยนะคะแม่หมอบอกแล้วว่ามันจะต้องระวังคำพูดนะเนาะ นะช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงที่เราต้องชดใช้กรรมนะเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดที่เราเคยทำไปไม่ว่ากรรมนั้นจะส่งผลมาในรูปแบบไหนก็ตาม นะคะบางครั้งเราอาจจะต้องยอมจำนนเราไม่ต้องไปสู้ต่อ เราไม่ต้องไปสู้ต่อนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะได้รับอะมันเป็นกรรมที่เราจะได้รับมันเป็นลักษณะนั้น แต่ถ้าคุณสู้ต่อ นะคะ แต่ถ้าคุณสู้ต่อ คุณก็ชนะอยู่ดีนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นกงกรรมกงเกวียนที่เดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาอีก เข้าใจไหมมันเหมือนเราไม่ได้ชดใช้อะแต่เราต่อต้านกรรมเราก็มันก็จะวนกลับมาอีก <coughs> สุดท้ายอะยังไงยังไงก็ตามอะมันก็จะหนีไม่พ้นนะคะ มันก็จะหนีไม่พ้นในเรื่องของกฎแห่งกรรมอยู่ดีเป็นลักษณะนั้น มีไพ่ดาวบุญขึ้นมา ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ เป็นความเป็นสิริมงคลและความสำเร็จมากๆเลยนะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงศีลธรรมนะ ตั้งอยู่ในศีลธรรมหรือเป็นไพ่นักบวชได้เลยนะคะ เป็นไพ่ที่ เป็นไพ่ของนักบวชเนี่ยแล้วติดกับไพ่ใบนี้ด้วย ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนใครที่ประพฤติปฏิบัติธรรมต่อเนื่องยาวนานแม่หมอจะบอกเลยว่าจิตวิญญาณของคุณที่มาบอกกับคุณสื่อกับคุณในช่วงนี้ โอกาสในชาตินี้ภพชาตินี้คุณจะบรรลุธรรมมีโอกาสสูงมากๆเลย นะคะ แต่อันนี้ต้องกรณีสำหรับคนที่เขาประพฤติปฏิบัตินะคะ ตั้งแต่ตื่นยันหลับปฏิบัติต่อเนื่องหรือปฏิบัติแบบ ยาวนานมาแล้วอ่ะนะคะ สั่งสมอินทรีย์บารมีแก่กล้าแล้วอ่ะภพชาตินี้ยังไงคุณก็บรรลุธรรมภพชาตินี้ยังไงคุณก็หลุดพ้นมี2ใบมาคู่กันเลยนะคะ แล้วแถมไพ่พระแม่อุมาปัญญาขึ้นมาอีกในใบนี้ นะจะมีปัญญาในการตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเนี่ยทำให้หลุดพ้น ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้นะไพ่ใบนี้คือการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้เลยนะหรือจะไปเกี่ยวข้องกับพระภิกษุสงฆ์นักปราชญ์นักบวชอะไรใดๆก็ตามเนี่ยจะเป็นลักษณะนั้น บางคนได้บวชไปเลยนะเนี่ยจะได้เดินในเส้นทางนี้ติดกับไพ่ใบนี้ด้วยนะคะจะได้ใช้ชีวิตหรือเดินในเส้นทางของตัวเองได้ในที่สุดนะ คือคุณในใจคุณน่ะลึกๆในใจคุณน่ะหรือว่าจิตวิญญาณลึกๆอ่ะคุณปรารถนาสิ่งใดไว้อ่ะนะคะบางคนปรารถนาเลือกเดิน ด้านนักบวชด้านการปฏิบัติธรรมหรือการบรรลุธรรมคุณจะได้สมปรารถนาเลยนะเนี่ยคุณจะได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณอยากเป็น มันจะเป็นแบบนั้น นะคะสุดท้ายท้ายสุดคุณจะได้เป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็น นะคะซึ่งในระหว่างทางคุณอาจจะต้องต่อสู้นะต้องต่อสู้ต้องใช้ปัญญาสู้กับกิเลสมากหน่อยนะคะห้ามหันกันแบบสุดฤทธิ์แต่สุดท้ายแล้วอ่ะโอกาสการบรรลุธรรมของคุณไม่ยากอ่ะอันนี้จบเรื่องของคนประพฤติปฏิบัติส่วนคนทั้งโลกนะก็เหมือนกันนะคะคุณก็จะได้บรรลุเป้าหมายนะในสิ่งที่คุณกระทำแบบนี้ด้วยบุญกุศลส่งผลหรือว่าอุดหนุนค้ำชูคุณจะเป็นในลักษณะนั้นแต่บางคนบางท่านนะคะชีวิตของคุณก็อาจจะถูกเหวี่ยงไปในทิศทางที่ คุณอยากไปก็ได้เช่นบางคนอยากไปอยู่ต่างประเทศอยากไปทำงานต่างประเทศใดจำไว้เลยนะเมถุนใดๆก็ตามนะคะคุณอยากไปอยู่ที่ไหนคุณอยากทำอะไรคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณทำคุณจะได้เลือกเดินในสิ่งที่ คุณจะได้ใช้ชีวิตตามในแบบที่คุณอยากเป็นน่ะ ไพ่บอกแบบนั้นนะคะโอเคแหละนะแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ